อาตมาภาพพระครูวินัยธรอานนท์ชุตินโท ประธานสงฆ์ธรรมสถานพุทธอุดมมงคลรังสี วัดป่าศิวลี ตั้งอยู่ หมู่ 5 ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ธรรมสถานพุทธอุดมมงคลรังสีหรือวัดป่าศิวลีแห่งนี้ ก่อตั้งมา ได้ประมาณ 2 ปี ครั้งแรกที่เริ่มก่อตั้งก็ จะเป็น พื้นที่ป่า ยังไม่มี การพัฒนาใดๆก็เริ่มพัฒนาเริ่มตั้งแต่ศูนย์ ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา พอดีกับมีโยมญาติโยมชาวบ้านใกล้เคียงในละแวกนี้ก็ได้มาร่วม ใช้ ศาสนสถานนะแห่งนี้มาใช้ในการมาร่วมกันใช้ประโยชน์คือการมาร่วมทำบุญ มารับฟังธรรมเทศนามา ตักบาตรรับศีลพรปฏิบัติศาสนกิจตาม พุทธศาสนา เป็นการ ปฏิบัติของ ศาสนาพุทธ ก็ตอนนี้ก็ ทางศาสนสถานธรรมสถานวัดป่าศิวลีนี้ก็ยัง มีการพัฒนา อยู่ ขณะปัจจุบันนี้ก็ยังพัฒนาอยู่เพราะว่ายังไม่พอเพียง ต่อการ ใช้สอยของพุทธศาสนิกชนหรือญาติโยมทั้งหลายที่มาใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็น ศาลาการประเรียนก็ยังไม่สมบูรณ์ดีแล้วก็ห้องครัวหรือสถานที่สำหรับพระภิกษุสงฆ์ฉันทำภัตรกิจก็ยังไม่สมบูรณ์ ขณะนี้ก็กำลังทางสำนัก ธรรมสถานของเราก็กำลัง ก่อสร้าง ก็ สุโขปุญญสะพุทธโย การสั่งสมบุญแนะนำความสุขมาให้ ขอเจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชนท่านฐานะบดีผู้มีจิตใจฝักใฝ่เลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา อาตมาภาพพระครูวินัยธร อานนท์ชุตินทโร ประธานสงฆ์ธรรมสถานพุทธอุดมมงคลรังสี หรือวัดป่าศิวลีแห่งนี้ วัดป่าศิวลีแห่งนี้ ก็เป็น สำนักสงฆ์ยังเป็นสถานะเป็นสำนักสงฆ์เพราะว่ายัง เป็น ศาสนสถานที่เพิ่งจะได้รับการพัฒนาโดยตัวอาตมาเอง โดยมีการอุปถัมภ์ ของ พระภาวนามังคลาจารย์หลวงพ่อเนรเป็นองค์อุปถัมภ์ ก็ธรรมสถาน พุทธอุดมมงคลรังสีและวัดป่าศิวลีนี้ก็ยังเป็น บวรพุทธศาสนาที่ธรรมสถาน ที่ยังต้อง พัฒนาอีกมากนะ ยังขาด สาธารณูปโภคนะทั้งที่เป็นสถานที่ ทั้งที่ยังเป็นวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ก็ยังขาดภิกษุสงฆ์ที่จะทำภัตกิจ นะในตอนเช้า ทาง ธรรมสถานของเราก็มีข้อวัดปฏิบัติก็คือ ฉัน หนึ่งมื้อนะฉันร่วมกันสถานที่ที่จะทำภารกิจร่วมกันก็ยังขาดแคลนยังนั่ง เสนาสนะยังไม่พอ ต่อพระภิกษุสงฆ์ที่มาอยู่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมาจำพรรษาอยู่ก็ยังขาด กุฏิ ก็ยังไม่เพียงพอ ห้องน้ำ ก็ยังขาดอยู่ยังมีปริมาณไม่เพียงพอต่อ พุทธศาสนิกชนหรือญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ดีมาทำบุญในวันธรรมสวนะก็ดีก็ยังไม่เพียงพอ ส่วนในตัวช่วงกลางคืน แสงสว่างหรือไฟฟ้าก็ดีเนี่ยก็ยัง ขาดแสงสว่างใน การส่องสว่าง ทางสำนักสงฆ์ของเราหรือธรรมสถานของเราวัดป่าศิวลีก็มีความประสงค์อยากจะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นการประหยัด ค่าใช้จ่าย ของทางสำนักสงฆ์นี้ ธรรมสถาน ส่วนในเรื่องของ การก่อสร้าง ที่เป็นรูปเคารพก็จะมีทางสำนักสงฆ์เราก็มีโครงการ ที่จะหล่อพระเกศ ให้แก่ พระพุทธอุดมมงคลทรัพย์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ได้หล่อเสร็จแล้วและประดิษฐานไว้หน้าทางเข้าวัดนะเป็นจุด ศูนย์กลางของธรรมสถาน ยังขาดพระเกศซึ่งเป็นจุดสูงสุดเป็นยอดสูงสุดขององค์พระ ก็ ญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนท่านใดมีความประสงค์นะ จะร่วมกับทางธรรมสถาน ของเรา วัดป่าศิวลีนี้ ก็ขอเชิญไม่ว่าจะเป็น ปูน ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นหินทรายก็ดีไม่ว่าจะเป็นเหล็กก็ดี วัสดุในการก่อสร้างนะถ้าใครมีญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์ มีความพร้อม มีศรัทธา มีความสะดวกในการที่จะร่วมกับทางสำนักสงฆ์หรือธรรมสถานวัดป่าเสวรีนะอาตมาภาพ ก็ขอเชิญชวนขออนุโมทนา สาธุแก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้มีกุศลเจตนา ที่จะร่วมกับ ธรรมสถานของเรานี้ นะเพื่อ เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา เป็นการสนับสนุน ให้บวรพระพุทธศาสนานั้น มีความมั่นคง และก็เป็นที่พึ่งนะสำหรับพุทธศาสนิกชนโดยรอบ เพราะว่าชุมชนรอบๆธรรมสถานนี้ก็เป็นชุมชนที่ค่อนข้างทุรกันดาร เป็นชุมชนที่เป็น ชาวไร่ชาวนา ก็อาจจะขาดแคลนเรื่องทุนทรัพย์ในการจะอุปถัมภ์ให้กับพุทธศาสธรรมสถาน นะ จึงบอกบุญมาแก่ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายนะที่มีจิตใจ เลื่อมใสและก็ มีความประสงค์ที่จะสะสมบุญ นะเปลี่ยนจากทรัพย์ภายนอกนั้นให้กลายเป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์ ฐานะบดีท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมบุญกับทาง ธรรมสถานพุทธอุดมมงคลรังสีวัดป่าเสวรีแห่งนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 080-209-3918 พระครูวินัยธรอานนท์นัทชุตินทโร ประธานสงฆ์ธรรมสถานพุทธอุดมมงคลรังสี ขออนุโมทนา